อย่าทำหมออย่าทำหมอ อย่าทำหมอนี่พี่เป็นไงช่วยหมอแล้ว เก่งไหมล่ะ
ไม่คำว่าอยากทำหมอนี่คือระแวงมากเวลาถือไม้
พี่ใส่ไม่มาเล่นด้วยกันเหรอ
อืม
ไม่บูทไม่ไป
เออ
อะไรนะ plabu
พี่ไม่มาเล่นด้วยกันเหรอ
ตอนเนี้ยคือพี่อะพี่ใส่แว่นอะตายังเบลอเลยหนู
โอ้โห สู้ชีวิตเนาะ เฮ้ยอย่าทำหมอนะ
คือว่าเดี๋ยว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 
จะตีหมออีกแล้ว
ใครทำหมอเนี่ยแย่จังเลย
อือหือปากหลามเมื่อกี้ของใครวะ
โหพี่แฟชั่นแน่เลย
คือกล้ามแน่นๆนี่คือคงไม่มีใครหรอกมั้งเนาะ
เอ๊ะอย่าทำหมอนะ ไม่นะพี่แฟชั่นไม่น่าเลย
จ้ะ ไม่น่าเลย